สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ใน part ของทฤษฎีแล้วนะ ก็จะมาสอนนะคะการแต่งรูปนะคะ ยังไงให้ขายดีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำกันใน iPad ใครไม่มี iPad ก็ทำในมือถือได้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียนไปก่อน แล้วย้อนกลับมาค่อยมาทำตาม โอเคไหม หรือใครอยากจะเปิดทำตามตอนนี้ได้เลย ก็ได้เช่นกัน เทคนิคการทำรูปยังไงให้ขายดี เราทำใน iPad นะ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า Over นะคะก้อยเนี่ยก็ชอบทำใน iPad เพราะว่าจอมันใหญ่ดีนะคะ เวลาที่ก้อยแต่งรูปทำรูปเนี่ย เริ่มตั้งแต่ทำธุรกิจมานะบนออนไลน์นะคะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีเนาะ ก้อยก็ทำใน iPad แต่งรูปที่พวกเราเห็นอลังการเนี่ยค่ะ ทำใน iPad ทั้งหมดทุกอย่างแม้กระทั่งรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูอะแม้กระทั่งรูปนี้ก็ทำใน iPad เดี๋ยวซูมมาให้ดูใกล้ๆ ก้อยทำใน iPad ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำในแอปพลิเคชันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเวลาก้อยแต่งรูปเนี่ย ก้อยก็ไปนอนที่โซฟาแล้วก็แต่งแบบชิลๆแบบนี้ค่ะ นอนนั่งเล่นที่โซฟา จะไม่ได้แบบมานั่งหน้าจอคอมทำทำกราฟิกที่ Photoshop ไม่มีแล้วนะคะ ก้อยทำที่แอปนี้ทั้งหมดทุกอย่าง แอปพลิเคชันชื่อว่า Procreate ถ้าเกิดว่าเป็น Procreate เนี่ยค่ะ เราจะใช้ปากกา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ก้อยชอบใช้เนี่ย Over นะคะ Over เขียนแบบนี้นะ Over นะคะ ซึ่งมันก็ได้ภาพที่อลังการ Over มากๆนะคะ Over แล้วก็ Procreate นะคะ Procreate ที่ก้อยกำลังทำอยู่นี่แหละ เนาะ สองอย่างนะคะ มันเป็นแอปวาดรูปเขียนข้อความอะไรนี่แหละ ที่ก้อยกำลังเขียนอยู่ก็คือเป็น Procreate ใช้ใน iPad ส่วนตัวนี้นะคะ ก็มีใน iPhone Android ก็มีนะ มีทั้งหมดนะคะ Over เนี่ยนะ แต่ iPad จะใช้งานง่าย เพราะว่าเห็นได้แบบว่าเต็มตาชัดๆเนี่ยนะคะ เวลาชอบแต่งรูปก็นอนอยู่ คือนอนเล่นๆ แล้วก็แต่งไปนะคะ เห็นไหมมันสะดวกสบายนะคะ เราอยู่ที่ยุคที่ทุกอย่างมันเอื้ออำนวยทั้งหมด เราต้องเอาโอกาสเนี้ยขึ้นมาทำเงินนะคะเอาโอกาสเนี้ยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ที่มันแบบว่ากำลังดังกำลังฮิตแบบนี้ค่ะ ทุกคนดูนะ หน้าตาเหมือนกันเลยจ้า เพียงแค่ตัวเล็กตัวใหญ่ เราก็คลิกเข้ามาในแอปพลิเคชัน Over ปุ๊บ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะ เห็นนิ้วก้อยตรงนี้นะคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะ เห็นไหมบวกตรงนี้ปุ๊บ เพื่อที่เราจะมาเริ่มโปรเจกต์นะคะ เสร็จแล้วมันก็ขึ้นหน้าตามาแบบนี้ ซึ่งมัน Amazing ตรงนี้นะคะ ก้อยก็จะชอบเลือกที่มันเป็นพื้นหลังสีขาว Amazing ก็คือว่าสามารถที่จะเลือกเป็นโปร่งแสงก็ได้ Export เป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ก้อยก็จะชอบเป็นพื้นหลังสีขาวนี้ อีกหนึ่งช็อตที่มัน Amazing คือแอปนี้ Amazing มาก อย่างที่บอกแหละ ทำเงินให้ก้อย สิบ ล้านเนี่ย เป็นแอปพลิเคชันนี้ รักมาก love มาก แต่ยังไม่จ่าย ไม่เคยจ่ายเงินให้เขาเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปซื้อเขาหน่อยไปอุดหนุนเขาหน่อยนะคะ สิ่งที่มันว้าวเข้ามาแล้วในสมัยก่อนเนี่ย พวกเราจะงง พวกเราจะแบบภาพไซส์ไหนกี่พิกเซลถึงจะอัพลง Facebook ได้ พวกเราจะมี question มีคำถามตลอดเลยว่า ภาพไซส์ไหนภาพแบบไหน แต่แอปพลิเคชันนี้เขาทำมาให้เลยว่า อันนี้เป็น cover อยู่เอ่อ Facebook นะ อันนี้เป็นสำหรับในกลุ่มนะ แต่อันนี้ cover สำหรับในเพจนะ เนี่ยเขามีให้เลยนะคะ มีให้เลยแบบว่าดีมากอะชอบมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ก้อยจะชอบใช้จะมีอยู่ สอง แบบเท่านั้น นั่นก็คือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นี่เขาบอกแบบละเอียดเลยว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง มันก็คือ สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่แปดคูณสองศูนย์สี่แปด พิกเซล ก็คือเหมาะสำหรับเอาไปโพสต์บน Facebook แล้วก็อีกไซส์หนึ่งที่ก้อยชอบนั่นก็คือเป็น สาม ต่อ สอง เพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมดเลย หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สาม ต่อ สี่ สาม ต่อ สอง เก้า ต่อ สิบหก สิบหก ต่อ เก้า นะคะ เดี๋ยววันนี้พาทำทั้ง สอง แบบเนาะ ก็จะได้เอาคลิปนี้ไปลงให้นักเรียนที่กลุ่ม coaching ได้เลย สอนทีเดียวสอนวันเดียวแล้วได้แบบว่าทั้งหมดครอบคลุมเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พาทำสองแบบนะ ก็คือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้วก็ สาม ต่อ สอง ทุกคนจดไว้เลยนะคะ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ก็คือว่าเป็นภาพเดี่ยวสำหรับไว้ลง Facebook ส่วน สาม ต่อ สอง เนี่ยก็คือเป็นปกอัลบั้มปก sales page ที่เราจะลงโพสต์ขายยกตัวอย่างเช่นนะนี่หุยก้อยเอาเคล็ดลับมาบอกเลยนะคะ ขี่แพงนะคะ ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ ทุกคนดูตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น sales page sales page คืออะไรหรอคะ ก็คือว่าเป็นโพสต์ที่เราจะขายอะค่ะ sales page ก็คือว่าเป็นโพสต์ขายเนี่ย โพสต์ยาวๆๆๆๆแล้วก็มีราคาด้วยนะนี่คือเป็น sales page ซึ่งใน sales page เนี่ยนะคะ มันต้องมีปก sales page ปกอัลบั้ม นี่เขาเรียกว่าเป็นปกอัลบั้ม นี่เขาเรียกว่าเป็นปกอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวก็สอนทำรูปนี้ดีกว่าอ่ะ ได้ไอเดียแล้วนะ เดี๋ยวก็สอนทำรูปนี้ดีกว่านะคะเอ่อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปกอัลบั้ม ปกอัลบั้มมันต้องมีขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมันก็จะเป็นไซส์ที่เราเลือกนั่นก็คือว่าเป็น สามต่อ สอง นี่เป็นไซส์นี้ สามต่อ สอง เป็นปกอัลบั้มต้องเป็น สามต่อ สอง เท่านั้น เท่านั้น เน้นย้ำเท่านั้น เพราะว่าภาพต่อๆไปเนี่ย Facebook เนี่ยมันจะย่อให้เราอัตโนมัติว่าเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง หนึ่งต่อ หนึ่ง หนึ่งต่อ หนึ่ง เวลาที่มันโชว์หน้าเพจนะคะ เพราะฉะนั้นปกอัลบั้มต้องใหญ่ๆ เด่นๆ ตรงนี้เลย นั่นก็คือเป็นไซส์ขนาด สามต่อ สอง เดี๋ยววันนี้ก็พาทำรูปนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ให้ลงรูปมากกว่า สี่ รูปเป็นต้นไป ถ้าลง สาม รูปเนี่ยมันจะไม่โชว์แบบสวยๆแบบนี้นะ เนี่ยมันจะเห็นแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบสวยเลยนะคะ ต้องลงลงสี่รูปเป็นต้นไป พอก้อยเลือก สามต่อ สอง เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเลือกเครื่องหมายถูกข้างบนตรงนี้ ปังขึ้นมา นี่คือได้หน้าต่างการทำงานของเราละแอปพลิเคชัน Over มันเหมาะสำหรับ หนึ่ง คนที่ ขี้เกียจยกตัวอย่างก้อย ก้อยเนี่ยทำภาพก้อยก็นอนแล้วก็ทำไปด้วย นอนโซฟาแล้วก็ทำแบบภาพชิลๆไปด้วยนะคะ แล้วมันออกแบบมาให้ทำงานได้ง่ายมาก เพราะว่าเราจะดูตรงนี้นะ มันมีปุ่มฟังก์ชันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ่ม เราจะใช้แค่ หนึ่ง สอง สาม แค่นั้นจบ ใช้แค่ สาม จุดนะ หนึ่งจุด สองจุด สาม จุด แค่นั้นจบ ใช้แค่ สาม จุดพอนะ อันนี้ shape แล้วก็วิดีโอไม่ต้องพูดถึงนะคะ เราไม่ได้ใช้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ พอเราได้รูปนี้ขึ้นมาปุ๊บ ก้อยก็จะไปที่ Image ปัง พอเราไป Image เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเลือกเลยค่ะ ไปเลือกรูปนะคะว่าเราเนี่ยจะเอารูปไหนที่จะมาตกแต่ง รูปเราก็ถ่ายปกติเลยนะ ถ่ายเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าปกติเลยนะคะ เราจะเอารูปพวกนี้มาตกแต่ง ก้อยจะเอารูปนี้มาแต่ง เราถ่ายมาจากกล้องใหญ่ พอเราถ่ายมาจากกล้องแล้วเนี่ย ก้อยใช้กล้องนะที่ก้อยอัดคลิปอยู่ตรงเนี้ยที่พวกเราเห็นเนี่ยมือก้อยตรงเนี้ย ก้อยใช้กล้อง Canon แปดสิบ ดี นะคะ พวกเรานะจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเบเกอรี่บนออนไลน์มาเปิดสอนเปิดขายเนี่ยหนึ่งอย่างที่เราต้องลงทุนอันดับแรกนั่นก็คือกล้องนะ ก้อยก็ลงทุนเป็นกล้องใหญ่มาเลย แล้วก็ให้ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลนส์ใหญ่กล้องใหญ่ไว้เลย โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ก้อยถ่ายจาก Canon แปดสิบ ดี เนี่ย มันได้ภาพที่ว้าวมาก ไม่ต้องแต่งอะไร ถ่ายออกมาก็สวยเลยนะคะ ถ่ายออกมาก็สวยได้ภาพแบบนี้เลย พอเราเราเลือกภาพมาแล้ว เราก็กดเครื่องหมายถูกข้างบนปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แตะที่ภาพหนึ่งภาพ แล้วมันก็จะขึ้นแถบเครื่องมือว่าเป็น edit เป็น copy เป็น delete อะไรแบบนี้นะคะ พอเราแตะเนี่ยหมายถึงว่าเราเลือกภาพนี้แล้ว พอเราแตะปุ๊บ เราเลือกภาพนี้แล้ว เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ เราจะหาจุดกึ่งกลางของของรูปใช่ไหม ในเฟรมเนี้ย ในเฟรมสีขาวๆขนาดสามต่อสองเนี่ย เราไม่รู้ว่าจุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็พยายามเลื่อนหาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วเขาก็จะบอกเส้นแบบ guideline มาเลยว่า นี่คือกึ่งกลางของ you นะ แค่นี้จบพอ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนี่ก็คือขนาดกึ่งกลางของเฟรมนี้นะคะ แต่ทีนี้มันเห็นพื้นที่สีขาวตรงเนี้ย ก็ไม่ชอบเห็นสีขาว เราก็จะแตะที่ภาพ แล้วเราก็จะขยายเลยจ้า ทุกคนเห็นความ Amazing ไหม มันสามารถขยายยืดในมือสองนิ้วเราได้เลยนะคะ ก้อยก็ขยายให้มันเต็มเฟรม เห็นไหม ไม่มีเฟรมสีขาวแล้ว เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็คือเป็นรูปปกขนาดสามต่อสอง จากนั้นเราจะมาใส่ข้อความตรงนี้ พอใส่ข้อความเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวใส่ลูกเล่น ใส่พวกการ์ตูนอะไรซะหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ก้อยตัดต่อแล้วก็ไปลงในกลุ่ม private นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาเขียนข้อความตรงนี้ แต่เผอิญว่า space ตรงนี้นะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ มันน้อยยังเลยคะ มันเขียนรูปภาพไม่ได้ ง่ายมาก เราก็แค่แตะแค่ภาพ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ ปึ๊บ เลื่อนมาตรงนี้ นะคะ พอเลื่อนมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ แต่ทีเนี้ยมันเป็นพื้นขาวค่ะ ซึ่งมันไม่สวยแน่นอนถ้าเราจะปล่อยพื้นขาวไว้แบบนี้ เราต้องการให้พื้นเนี่ยมันเป็นสีชมพูทั้งหมด เราก็แตะภาพทีหนึ่ง แล้วก็กดตรงนี้ double กดตรงนี้นะคะ ช่องที่สามตรงนี้นะ แตะที่ภาพแล้วก็กดช่องที่สามปุ๊บ อันเนี้ยมันหมายถึง copy แล้วก็ paste มันหมายถึงว่า copy รูปภาพเราแล้ว แล้วมันก็วางให้อัตโนมัติแล้วนะคะ ถ้าไม่เชื่อดูก้อยตรงนี้ ปึ๊บ นี่ ได้มาสองภาพแล้วจ้า สิ่งที่ก้อยจะทำต่อไป เราคลิกที่ภาพนี้นะคะ คลิกที่ภาพนี้ แล้วเราก็คลิกคลิก คลิกคลิก แล้วมันจะโชว์แถบเครื่องมือข้างล่างขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ปึ๊บ นี่ โชว์แถบข้างล่างขึ้นมา พอมันโชว์แถบเครื่องมือมาเสร็จแล้วปุ๊บ สิ่งที่เราจะทำนะคะ เราก็ไปเลือกตรงนี้นะ เห็นไหมมันจะมีแถบเครื่องมือตรงนี้ อันนี้ก็ใช้ง่ายมาก เราลองเล่นดูนะ เครื่องมือก็แค่ crop นะคะ การตัด แล้วก็ไซส์ขนาดของมันเล็กใหญ่ แล้วก็ทำ blend ทำอะไรแบบนี้ เราลองเลื่อนก็เล่นดูไม่เสียหายนะคะ แล้วก็จะมาตรงที่ rotate นะคะ rotate ภาษาไทยเรียกว่าหมุนองศานะคะ เนี่ยมันจะมีกลับด้านฝั่งซ้ายขวา แล้วก็กลับด้านฝั่งบนล่าง เดี๋ยวก็ทำให้ดู อันนี้คือกลับด้านฝั่งบนล่างเห็นไหม เนี่ยกลับด้านฝั่งบนล่าง เราจะไม่กลับบนล่าง แต่เราจะกลับด้านฝั่งแบบว่าพลิกแบบซ้ายขวาแบบนี้นะคะ กลับด้านแบบนี้ มาที่คู่มือ rotate นะคะ แล้วก็ คลิก นี่มันก็เป็นอีกด้านหนึ่งไปแล้วนะเนี่ย อันนี้คือด้านปกติ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนี่ทุกคนสังเกตไหม สังเกตตัวมูส ตัวมินิมูสนะคะ เห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ Amazing มาก จากนั้นนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูก ถ้าเกิดว่าโอเคก็คือกดเครื่องหมายถูกข้างบนขวาเสมอ จากนั้นก้อยก็เลือกที่รูปตรงนี้ แล้วก้อยก็เคลื่อนย้ายตัวมา เคลื่อนย้ายมาจ้า เคลื่อนย้ายมา เคลื่อนย้ายมา แล้วก้อยก็ให้มันมาชนตรงนี้ปั้ง ให้มันมาชนเพื่อที่จะปิดพื้นที่สีขาวเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีสเปซมีพื้นที่ว่างที่จะเขียนข้อความตรงนี้แล้ว อันนี้คือปกอัลบั้มที่เราจะเอาไปโพสต์ขาย เราก็ต้องเขียนข้อความลงไป จากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือข้อความ เราไปที่เทคตรงนี้ กดไปรูปตัว A ปุ๊บ ที่เทคแล้วเราก็เขียนไปเลยว่าทำเค้กสวยและดูแพง ด้วยเทคนิคง่ายๆ ทำเค้กสวย และ ดูแพง นะคะ และดูแพง ด้วยเทคนิคง่ายๆ ด้วยเทคนิคง่ายๆ ปึ๊บนะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันมาแล้วนะ แต่ทีนี้เราต้องเปลี่ยนสีนะ ให้มันเป็นสีดำเพื่อที่จะให้มันชัดนะคะ คลิกที่ตัวฟอนต์นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเครื่องมือข้างล่างนะคะ ไป color ตรงนี้ นะคะ มาตรงสีแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำปุ๊บนี่เป็นสีดำแล้วนะก็กดข้างบนมุมบนขวาสุดก็คือว่าเป็นเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วเราก็จะย่อขยายใช้นิ้วสองนิ้วเราเนี่ยค่ะ ถ่างออกแบบนี้นะคะ ย่อขยายได้เลยแต่ทีนี้ฟอนต์นี้ไม่ค่อยโอเคนะคะก้อยก็ติ๊กติ๊กแล้วเราก็มาตรงตัว A ตรงนี้ข้างล่างก็คือเป็นฟอนต์ ทีนี้ตัวฟอนต์นะคะ เราก็มาเลือกฟอนต์เลยจ้าชอบแบบไหน นะคะ อ่ะชอบฟอนต์แบบไหนก็ มาเลือกดูกันนะคะ ดูก่อนนะว่าฟอนต์แบบไหนสวยนะคะ คลิกขู่ไหมหรือว่า ฟอนต์ตัวไหนนะคะโอเคก็ชอบตัวนี้นะ ฟอนต์ที่ก้อยเลือกตรงนี้ชื่อมีชื่อฟอนต์นะชื่อฟอนต์ชื่อว่าละมุนนะคะละมุนเนาะจากนั้นเราก็กดข้างบนเครื่องหมายถูกเสมอตลอดนะคะแล้วเวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายเนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อน ไว้ตรงไหนก็ได้นะแต่ก็จะชอบไว้ตรงนี้นะคะวิธีการโหลดฟอนต์เนี่ยให้ไปดูในอินเทอร์เน็ตพิมพ์ว่าการโหลดฟอนต์ไทยลงในมือถือพิมพ์ตามนี้เลยนะการโหลดฟอนต์ไทยลงในมือถือ นะคะตัวหนังสือเนี่ยมันดำมันไม่สวยค่ะขอเป็นสีฟ้าเหมือนเค้กแล้วก็คลิกๆที่ตัวหนังสือแล้วมันก็จะขึ้นแถบขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ไปตรง color นะคะแล้วอันเนี้ยสิ่งที่มัน Amazing มันสามารถที่จะดูดสีได้ด้วยแล้วก็มาตรงแรกตรงนี้นะคะตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็มาดูดสีเลยนี่มันดีมากเลยนะคะ จะดูดเป็นสีฟ้าไหมหรือว่าดูดเป็นสีส้มไหม แต่ก้อยจะเป็นสีฟ้าดีกว่าโอเคนะคะ สีฟ้าปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดถูกแล้วทีนี้เราใส่เงาหน่อยเพราะว่าสีฟ้ามันกลืนไปนะคะแล้วก็คลิกคลิกแล้วก็มันจะโชว์แถบเครื่องมือขึ้นมาเราจะมาใส่เงาที่มันชื่อแถบเครื่องมือว่า shadow นะคะใส่เงาปุ๊บ กดไป shadow นะคะแล้วก็กด angle ตัวนี้นะเพื่อที่จะใส่เงานะคะเห็นไหมเงามาแล้วนะอ่ะ off ก่อนแล้วก็เงา กดแถบที่สองนะคะพอเงามาแล้วแล้วเงาเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกสีได้ด้วยก็มาติ๊กที่ color ตรงนี้ นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูดสีก่อนว่าเงาเนี่ยมันจะเป็นสีไหนดีนะ ตัวเงาจะเป็นสีไหนดีนะตึ๊ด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 หรือมันเลือกสีตรงนี้ได้เลยสำหรับเงานะ โอเคเลือกเป็นสีชมพูแล้วกันตัวเงานะคะแล้วก็กดตรงนี้แล้วตัวเงาเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนได้ด้วยเวลาที่เราจะมาปรับตัวหนังสือแล้วก็คลิกคลิกปุ๊บนะคะแล้วก็มาตรง angle ตัวนี้เห็นไหมอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาปรับเลื่อนเนี่ยลูกศรบนล่างซ้ายขวาเนี่ยว่าเราเนี่ยจะปรับเอาเงาเนี่ย มาฝั่งทิศทางไหน ใช่ไหมมันอาจจะมองไม่เห็นนะแต่เดี๋ยวก้อยขอใส่เป็น เป็นสีดำแล้วกันทุกคนจะได้มองเห็นนะคะก้อยใส่ตัวหนังสือสีดำแล้วกันนะคะแล้วตัวเงาของก้อยเนี่ยก้อยจะใส่เป็นสีฟ้าแล้วกันนะคะอ่ะตัวหนังสือสีดำแล้วก็เงาเป็นสีฟ้าก็ได้นะ โอเคไหม